สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft ในดงพญาเย็น โอ้โหเย็นจริงๆอุ้ย ป่าที่นี่มันมีแต่หิมะและความหนาวเย็นอะไรวะ อุ้ยดงพญาเย็น เป็นแบบนี้นี่เอง มันเย็นจริงๆ โอ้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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห รู้ว่าเย็น เดี๋ยวก่อน โอ้โหจะตายไหมเดี๋ยวก่อนฮะ ดงพญาเย็นอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอทำฟืนก่อน โอ้ยเกือบนะเกือบแล้วอุ้ยดงพญาเย็นโอ้อุ่นขึ้นมาหน่อยนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวขอทำฟืนก่อน โอ้ยจะอยู่ได้ไหมเนี่ย อุ้ยมันหนาวเย็นจริงๆมีหิมะด้วยอะ ดงพญาเย็น โอ้เดี๋ยวก่อน ขอตัดไม้ก่อน เพื่อจะได้เตรียมทำฟืนต่อ สงสัยคืนนี้ต้องนอนอยู่แถวดงพญาเย็นนะท่านผู้ชมฮะ นี่ดงพญาเย็นภาคหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ทำสติ๊กเพิ่ม ก่อกองฟืนเพิ่มไฟ โอเคจะได้ นานๆหน่อย เอานะเดี๋ยวขอ ทำอะไรต่อไปเดี๋ยวขอทำโต๊ะคราฟก่อนดีไหมท่านผู้ชม ทำโต๊ะคราฟก่อนนะ ปึ๊บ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 นี่ได้แล้วโต๊ะคราฟโต๊ะครับโต๊ะครับ สิ่งที่พี่จะทำต่อไปคือขอทำอาวุธก่อน นั่นก็คือ ทำอะไรนะกระบองนะกระบองไม้ แล้วก็ อะไรเอ่ย หอกไม้ ถ้ามีกระบองอย่างเดียวเราไม่สามารถที่จะขับสัตว์ได้ทันนะ ต้องมีหอกด้วยแบบนี้เห็นไหม โอเค จะได้ล่าสัตว์ได้นะสำหรับวันนี้ เตรียมหาที่พักก่อนดีไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัดไม้เพิ่มสิตัดไม้เพิ่มสิ แล้วเราเตรียมสร้างบ้านเลยไหม สร้างกระต๊อบไหมหรือจะอยู่ใต้ดินดี ให้เลือก เดี๋ยวก่อน ตัดไม้เพิ่ม สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือหินนะต้องหาหินให้เจอด้วย หินมันจะอยู่ใต้ดิน เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปขุดหินใต้ดิน เพื่อจะได้ทำขวานหินแล้วก็ทำเตานะ ทำเตาก็ทำทอสได้ เอาไว้จุดไฟตอนกลางคืน นี่เฮ้ยไฟดับยังอุ้ยไฟดับแล้วไฟดับแล้วโอเคไม่เป็นไร อุ้ยโอ้โห ต้อง จุดฟืนตลอดเวลาท่านผู้ชมฮะไม่งั้น หนาวตายเร็ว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  อย่าให้หนาวตายนะ นี่โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ขุดดินบริเวณนี้ได้ไหม จะเจอหินไหม ดูก่อนดูก่อน ไม่แน่ใจ ขุดหินจะทำขวานแล้วก็ทำเตา โอ้ ขอให้เจอหินนะ ไม่เจอแล้วซวยเลย นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft ในตอนดงพญาเย็นกรุณากดด้วย ผมมองไม่เห็นเลยไม่มีทอส เฮ้ยหินมาเจอหินแล้วนี่ไงโชคดีเหลือเกินเอาหนึ่งก้อนก่อนเอาหนึ่งก้อนก่อน เฮ้ยในนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห ไม่พังสักทีเลยเก็บก่อนโอเคเดี๋ยวก่อนขอทำขวานหินก่อน เติมเชื้อฟืนด้วยเดี๋ยวมันจะดับโอ้ นี่ เอ้าเราโต๊ะคราฟอยู่โน่นนี่หว่าใช่ไหม ขี้เกียจเดินไป ขอทำโต๊ะคราฟใหม่กันแล้วกัน แถวนี้ โอเคได้แล้ว เอานะขอวาง แถวนี้แล้วกันเฮ้ย เอาโต๊ะคราฟไปใส่กองไฟเหรอเมื่อกี้ บ้าแล้วสิ โอ้โห เฮ้ยมีแบบนี้ด้วย เมื่อกี้เอาโต๊ะคราฟไปใส่กองไฟเฉยเลย วางตรงนี้ดีกว่า สิ่งที่ต้องการทำต่อก็คือทำขวานหิน เฮ้ย ข้างล่างหมีดำโอ้โหอุ้ยมันเห็นเราปะวะมันได้กินเราปะเฮ้ยมันมองเรามาด้วย เฮ้ยอย่ามานะอย่ามานะจ๊ะ กลัวมากๆเลย เฮ้ย เฮ้ย หมีอยู่ข้างล่างท่านผู้ชม ถ้ามันขึ้นมาจะลงหลุมทันไหมเนี่ย ก็น่าจะทันอยู่มั้งไปขุดหลุมต่อดีกว่านะ ก่อน ก่อกองฟืนเพิ่ม ขุดหลุมต่อ เอาหินนะเราจะเอาหินประมาณ8ก้อนเพื่อทำเตาใช่ไหม โอ้โหเสียงหมีร้อง เสียงหมีร้อง โอ้โหก่อนนะ โอเค ขุดหินก่อนให้ได้8ก้อน เพื่อจะทำเตาทำทอสแล้วก็ย่างเนื้อสัตว์ได้ กี่ก้อนแล้วกี่ก้อนแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นดงพญาเย็นภาคเหนือท่านผู้ชมฮะ ครบยังวะไม่ได้นับเลยอ่ะ8แล้วพอ จะเสียเวลา เฮ้ย โอ้หมี สวัสดีคุณหมีจ้ะ <laughs> ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย จะอยู่ทำไมล่ะ ไปไกลๆเลยเจ้าหมีเดี๋ยวก่อนนะต้อง ทำกองฟืนเพิ่มก่อน เฮ้ยว้าวเห็นไหมแป๊บเดียวหนาวเลยนะ โอ้แป๊บเดียวหนาวเลยเสียวมากๆเลย เสียวหมีเสียวหมี สงสัยคืนนี้ต้องนอนใต้ดินปะวะ แน่ๆ จุดไฟก่อน เฮ้ยอุ่นขึ้นเลยอุ่นขึ้นเลย เห็นไหมเห็นไหม อุ่นขึ้นเลย โอ้โห เอาไงต่อ สิ่งที่เราจะทำก็คือเตาใช่ไหม อุ้ย ท่านผู้ชม หมีตะปบ หมีตะปบ มันอยู่ไหน หมีตะปบเว้ย หนีแทบไม่ทัน ไปไหนแล้ววะ โอ้โห เกือบตายสิครับแม่ โอ้โห เกือบตายนะท่านผู้ชมฮะ มันไปไหนแล้ววะ โอ้ยจะมืดแล้วมั้ง อุ้ยโดนหมีตะปบเว้ย เอ้า อุ้ยลงรูก่อนลงรูก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้าหมีน่ากลัวเหลือเกิน มืดแล้วนี่ท่านผู้ชม จะอยู่ไงอะ ทอดก็ไม่มีอะ ไม่มีทอด แล้วมันก็จะมืด โอ้ เตาไว้นอกได้ไหม เอาไงอะ เผาถ่านต้องใช้3ก้อน เฮ้ยมืดว่ะ ขออีกก้อนหนึ่ง ขอไม้ขอไม้ โอ้โอ้โห โอ้โหเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเตา เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โหโอ้โห ดงพญาเย็นดงพญาเย็นไม่รอดท่านผู้ชมฮะโอ้โหในคลิปนี้ พลาดนะพลาดนะทำพลาดไปแล้วโอเค ก็ ไม่สามารถออกจากดงพญาเย็นที่นี่ได้เพราะมันเป็นป่าที่กว้างใหญ่แล้วก็หนาวเย็นมากๆเลยโอ้โหเผาฟืนไม่ทันจะทำถ่านนะไม่ทันโอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นการ กะว่าจะ เอาชีวิตรอดจากดงพญาเย็นสักหน่อยโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะท่านผู้ชมฮะ สวัสดีครับ